ทำบุญไหว้พระกันนะคะ ใส่ตักบาตรประจำวันนะคะ ท่านใดเกิดวันไหนก็ใส่ ตักบาตรประจำวันเกิดนะคะ เกิดวันไหนก็ทำบุญวันนั้นนะคะ แต่ถ้าตักจริงๆ ก็เราก็ตักหมดนะคะ สังฆทานนะคะ ชุดละ 100 สวย จัดไว้อย่างสวยงามเลยนะคะ ตรงนี้สามารถที่จะเห็นวัดภูเขาทองได้อย่างสวยงามเลยนะคะ ยามค่ำคืนนะ แสงไฟข้างบนก็จะสาดส่องลงมาในสายน้ำแห่งนี้ ในคลองแห่งนี้นะคะ ก็สวยมากเลยนะคะ กับบรรยากาศในยามค่ำคืนนะคะ ด้านนี้จะเป็นป้อมปราการนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ บรรยากาศตรงนี้จะกี่ปีกี่ปีก็ไม่มีเปลี่ยนแปลงนะคะ คงเดิมเสมอนะคะ สวยงาม บรรยากาศสวยสดงดงามเลยนะคะ บรรยากาศตรงนี้นะคะ สำหรับคลอง เราเองก็ไม่ทราบนะว่าชื่อคลองอะไร แต่จะอยู่ตรงบริเวณวัดภูเขาทอง บริเวณนี้กลางคืนสวยมากเลยนะคะ กับแสงไฟที่ถูกประดับ แล้วก็น้ำที่สะท้อนขึ้นมาให้เห็นไฟระยิบระยับอยู่ข้างล่างนี่สวยมากเลยนะคะ แต่นี้วันนี้เราให้ดูบรรยากาศในช่วงเช้านะคะ ก็สวยอีกในรูปแบบหนึ่งนะคะ